เฉลิมพระเกียรติ สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ วัดกระทุ่ม ต้นไม้สูงใหญ่นะครับ ประดับด้วยหิน เสาพันด้วยมังกร มีหลายต้นเลย ศาลแม่นางไม้ ไอ้ไข่ครับ น้ำตกจำลอง ต้นไม้ โขดหินคู่กับต้นไม้ครับ โขดหินวาง ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่ครับ นี่ก็ใหญ่เหมือนกัน ขึ้นเป็นซุ้มเลยเหมือนนิ้วมือขึ้นมาเลย ต้นนี้ก็ใหญ่เหมือนกันครับ เปลือกเป็นสีดำเลย และยอดขึ้นไปนู่นเลย
อะไรไม่ใช่
ต้นนี้เหมือนนิ้วมือขึ้นไปเลย ครับ ดูนะครับ โขดหิน แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ ดูต้นไม้นะครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ เด็กตัวนิดเดียวเอง เห็นไหมครับ ต้นไม้ขนาดนั้นน่ะ อ่า หนูหันหน้ามาหน่อยลูก พวกหนูบ้านอยู่แถวนี้เหรอลูก เออ แม่ ครับดูต้นไม้ครับ
เป็นเป็นเป็นโยโย่พี่ลูกเป็น
โขดหินกับต้นไม้ยักษ์ โอ้โห ขึ้นมาอย่างนี้เลย เสือเป็นเหมือนโลหะเลย น้ำตกจำลองครับ ด้านล่างเป็นปลาคาร์ฟ เสาไม้แกะสลัก พญานาคสีขาว ใจด้านหน้าผมเป็นหลวงพ่อโต หลวงพ่อพุทธโสธร เรือจอดโชว์ครับหน้าวัดกระทุ่ม ข้างหน้าคือคลองประเวศบุรีรัมย์ครับ ซ้ายมือไปพระโขนงครับ ขวามือไปลาดกระบังครับ แต่มีเขื่อนกั้นนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขื่อนเปิดจะวิ่งทะลุได้เลย ตอนนี้เขื่อนปิดนะครับ บริเวณนี้เป็นแพนะครับสำหรับให้อาหารปลานกพิราบเยอะมากเลย ที่นี่ปลาสวายเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่แพ้วัดลานบุญ นกพิราบเชื่องมากเลยครับ ผมเดินมานี่ไม่หนีเลย ไม่กลัวด้วย พญานาคครับ ถ่ายชีวิตโคกระบือ บริเวณชั้นสองนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์พระพุทธรูปนะครับ เสาต้นไม้ครับ ทำเป็นศาลา ต้นไม้ใหญ่มากเลย นี่กำลังล้อม ฮะ เอาไม้เสามาดามเพื่อให้แข็งแรงก่อน ด้านบนเป็นพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์พุทธรูปครับ นี่คือต้นไทรครับ รากใหญ่มากเลย โอ้โห ขึ้นไปนู่นเลย โต๊ะหินครับ มาประดับ ต้นไทรอีก ด้านล่างเป็นโขดหิน นี่คือต้นพระแสง ครับ ต้นไทรครับ ต้นไทรนะ ต้นไทรครับ ดูรากดิครับ เหมือนม่านเลยทำเป็น ธรรมชาติได้ตกแต่งได้สวยอยู่แล้ว อยู่ในสระน้ำโขดหินตกแต่งด้วยต้นไม้ยักษ์ โต๊ะนั่งเป็นหินนะครับ ต้นไม้ยักษ์ทั้งนั้นเลย ดูรากสิครับ เห็นไหมครับ พี่มานอนพักผ่อนอยู่นี้อากาศเย็นสบายได้ออกซิเจนเต็มร้อยอืมดูมีความสุขครับกับการนอน ต้นไม้แต่ละต้นครับใหญ่มากเลย และต้นนั่งก็เป็นหิน ประดับด้วยอย่างลงตัวเลย ด้านหน้าผมนะครับเป็นที่เก็บอัฐิของชาวบ้านนะครับ ทำเป็นห้องห้องเลยนะครับแต่ละห้องจะมีชื่อกำกับอยู่ ไปถึงนู่นเลยครับ ที่เก็บอัฐิครับเป็นห้องห้องเลยนะครับข้างบนจะมีป้ายชื่อบอกว่าสกุลใครนะครับ ไม่เหมือนใครเลยครับ ต้นที่เราเห็นนะครับต้นกระทุ่มครับ สมกับชื่อวัดเลยวัดกระทุ่ม เรียงไปนู่นเลยครับนี่คือทางเข้าวัดกระทุ่มครับ